คุณบอลครับวันนี้เห็นบอก3 ปีแล้วฮะจะพูดภาพรวมของงานเปิดตัววันนี้หน่อยครับ
ครับผม ครับผมISDIN Thailand นะครับเกิดขึ้นมา3 ปี จริงๆอ่ะทางISDIN เนี่ยที่ทางที่สเปนนะครับผมขายทุกที่เลยครับ ที่ร้านขายยาก็มีครับผมแล้วเขาจะแบบตั้งแต่ เกี่ยวกับผิวหนังอะครับตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยครับผม แล้วก็ต่อไปอ่ะผมจะนำเข้าแทบทุกผลิตภัณฑ์ของ ISDIN มาให้คนไทยได้ใช้ให้ได้ครับ ขอบคุณนะครับ
ถามคุณเจตก่อน
ครับผม
การดูแลผิวและเป็นดาราด้วยนะในมุมมองของตัวเองเนี่ยเคล็ดลับยังไงบอกนิดนึง
ครับ ผมว่าจริงๆแล้วแทบทุก product ของ ISDIN เราได้ใช้หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การดูแลหรือว่าฟื้นฟูสภาพผิวหรือว่าไม่ว่าจะเป็นกันแดดตัวล้างหน้าสบู่ ยาสระผม มันจริงๆคือเดินเข้ามาใน ISDIN ก็คือจบแล้วครับไม่ต้องไปแบรนด์อื่นแล้วก็เราสามารถใช้ทุก product ของ ISDIN ได้หมดเลยแล้วก็ นั่นแหละอย่างที่ผมบอกคือ เราต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับเราครับอย่างสำหรับผมก็ ล้างหน้าเครื่องสำอางผมก็ต้องล้างเป็นส่วนใหญ่จะเป็น oil เพราะว่าผมเป็นคนค่อนข้างจะหน้าแห้งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคน ดูตัวเองว่าตัวเองเป็นคนที่ต้องใช้ผลิตภัณฑ์แบบไหนแล้วก็เลือกให้เหมาะกับเราดีกว่า
ตองครับยังดูสวยอยู่เลยอยู่
ค่ะ
อืม
วงการทั้งนางแบบทั้งนักแสดงนะดูแลตัวเองเคล็ดลับยังไงแล้ววันนี้ได้มาสัมผัสกับ
เมื่
ISDIN ด้วย
อเราใช้ ร่างหนักใช้หน้าหนักใช้ สารเคมีกับหน้าหนักการปลอบประโลมผิวการบำรุงผิวการทำความสะอาดผิวต้องถูกการดูแลผิวที่ดีก็คือการนอนการพักผ่อนอย่างที่บอกเมื่อกี้ทุกคนพูดแล้ว การดูแลผิวทุกคนรู้อยู่แล้วแต่ว่าผลิตภัณฑ์ที่จะเหมาะกับสภาพผิวของแต่ละคนไม่เหมือนกันอันนี้ตองอยากให้ลองเปิดใจละเดินเข้ามาใน ISDIN แล้วลองมาถามผู้เชี่ยวชาญดูว่าผิวอย่างเราเนี่ยจะทำยังไงให้มันดีได้บ้างทำแบบไหนใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่มันเหมาะกับสภาพผิวของเราจริงๆอันเนี้ยอยากให้ลองเข้ามาเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรแบบนี้ได้บ่อยๆอะค่ะก็อยากให้มาหรือว่าใครที่สนใจก็อยากจะชวนไปที่ แฮกแลบเนาะ
ใช่ครับครับ
แรก
<laughs> ให้ไปเพราะว่าเขาจะมีอะค่ะเพราะว่าเขาจะมี
แฮกบิวตี้แลบครับ
แฮกบิวตี้แลบใช่ไหมใช่ค่ะเขาจะมีอุปกรณ์ที่จะตรวจสภาพผิวหน้าเราว่าหน้าเราเป็นยังไงแข็งแรงหรือเปล่าอย่างเงี้ยก็อยากให้ไปลองกันบางทีมันจะเป็นแรงจูงใจที่ทำให้รู้สึกว่าอุ๊ยตายละหน้าฉันตอนนี้ฉันอายุ40แต่หน้าฉัน
เครื่องตรวจ
อืม
34เอ๊ะ มันอยากเป็นอย่างเงี้ยอยากเป็นอย่างนี้บ้างจะทำยังไงดีแล้วทางนั้นเขาก็จะบอกว่าเอ้ยหน้าคุณเหมาะกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้ลองเปิดใจดูค่ะ
ครับตีบ้างครับสายนักกีฬาดูแลตัวเองยังไงแล้วก็ได้มาสัมผัสกับ
ครับ
ISDIN เนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ก็อย่างที่ผมเป็นนักกีฬาเนี่ยผมรู้เลยว่าแสงแดดอะสามารถทำร้ายผิวเราได้มากแค่ไหนครับแล้วยิ่งผมต้องซ้อมเช้าเย็นไหนเจอทั้งแดดทั้งฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมได้มาลองใช้ ISDIN ของเขาจริงๆจริงๆกันแดดเขามีหลายตัวมากเลยนะครับแล้วผมก็ชอบทุกตัวเลยแต่ตัวที่ยืนพื้นจริงๆก็คงเป็นตัว Fusion Water Magic ครับตัวนี้เนี่ย SPF เขา50 PA บวกบวกครับแล้วยังมี มัน เวลาใช้อะมันเวลามันไม่แสบตาเวลาแบบเหงื่อไม่เข้าตาใช่ครับผมแล้วก็
เวลาเหงื่อออก
การบำรุงผิวผมก็ใช้ตัวทาแขนกับตัวเจลสปอร์ตครับใช่ตัวนี้เขากันน้ำกันเหงื่อด้วยครับเวลาแบบทำให้ผมโฟกัสในการเล่นกีฬาได้อย่างเต็มที่ครับผมแล้วก็สุดท้ายคงเป็น
อ๋อ
เซรั่มวิตามินซีแหละครับทำให้ผมผิวหน้าผมกระจ่างใสขึ้นเพราะผมใช้จริงๆครับผมเลยอยากให้ทุกคนน่ะลองมาเปิดใจใช้ ISDIN ครับผมเชื่อว่ารับรองเนี่ย ของเขาดีมากเลยครับใช่ครับ
จริงแล้วอย่างที่ตองบอกเมื่อกี้แล้วค่ะว่าแต่ละคนปัญหาหรือความต้องการไม่เท่ากันคนนั้นอยากได้แบบนี้คนนี้อยากได้แบบนั้นไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ลองเปิดใจและเดินเข้ามาที่ ISDIN
เจมีอะไรปิดท้ายไหมครับ
ฮะ
ก่อนที่มีรวมไหมมีปิดท้ายอะไรไหมเออมีอะไรมี
<laughs> คำถาม
ยิ่งไป
ปิดไหมเออนิดนึงนิดนึง
ก็อยากจะฝาก ISDIN แล้วกันครับ คือ เราทั้ง3คนได้ลองใช้จริงๆ แล้วก็เราได้รู้จักพี่บอลก็รู้ว่าพี่บอลเป็นคน ละเมียดกับการเลือก product ที่จะเข้ามามากๆ เพราะว่ามันไม่ใช่ product ทุกตัวที่เราจะเอาเข้ามาในไทย บางตัวที่ไม่ได้เหมาะ กับสไตล์คนไทยหรือว่าผิวของคนไทย พี่บอลก็ไม่ได้เอาเข้ามา เพราะฉะนั้น product ทุกตัวที่อยู่ในไทยเป็น product ที่เหมาะกับคนไทยจริงๆครับ ก็อยากจะให้ลองเข้ามาดูกัน เพราะว่าเรา ลองใช้กันแทบทุกตัวแล้วแหละ แล้วก็เรารู้สึกว่าดีจริงๆ แล้วก็มาลองกันครับ เพราะว่าใครลองแล้วจะไม่เสียใจ แล้วก็จะติด ISDIN ไปเลยครับ ฝากด้วยครับ
คุณบอลค่ะปิดท้ายฝากแบรนด์ให้เราหน่อยค่ะ
ครับผม
เชิญคุณบอลฝากแบรนด์เลยค่ะ
ครับผมก็ฝาก ISDIN Love Your Skin ด้วยนะครับ คือแบรนด์เรานะครับต้องการให้ทุกคนน่ะรักผิวของคุณมากยิ่งขึ้นกว่าที่เคยเป็นครับผมขอบคุณนะครับ
ครับ
insert และ insert